เบรกเกอร์ main เบรกเกอร์ย่อย สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อใช้งานตู้ Consumer Unit แบบ ปลั๊กออน หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ เบรกเกอร์ main เบรกเกอร์ย่อย busbar neutral และ busbar ground นะครับ ต่อไปนะครับเราจะประกอบเบรกเกอร์เข้ากับตู้ Consumer Unit นะครับ เบรกเกอร์ main เบรกเกอร์ย่อย ต่อไปเรามาต่อสายไฟตู้ Consumer Unit กันนะครับ สาย ground ออกจากแท่ง ground ก็จะมาเข้า busbar ground นะครับ จุดนี้นะครับ สาย ground ออกจากแท่ง ground ก็จะมาเข้า busbar ground สาย neutral นะครับ ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้า busbar ground สาย neutral ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้า busbar ground ออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าล่างเบรกเกอร์ main นะครับ สาย neutral ออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าล่างเบรกเกอร์ main นะครับ จะเข้าด้านซ้ายของเบรกเกอร์ main นะครับ สาย neutral สาย neutral ออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าล่างเบรกเกอร์ main นะครับ สายไลน์ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้าล่างเบรกเกอร์ main นะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นสายไลน์ สายไลน์ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้าล่างเบรกเกอร์ main เบรกเกอร์ main นะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นสาย neutral ด้านขวาก็จะเป็นสายไลน์นะครับ สาย ground ออกจากแท่ง ground ก็จะมาเข้า busbar ground สาย neutral ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้า busbar ground ออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าล่างเบรกเกอร์ main นะครับ สายไลน์ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้าล่างเบรกเกอร์ main นะครับ จุดต่อใช้งานสำหรับอุปกรณ์นะครับ สายลายออกจากล่างเบรกเกอร์ย่อยนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นจุดต่อสายลายออกล่างเบรกเกอร์ย่อย จุดต่อสาย neutral นะครับ ออกจาก busbar neutral และจุดต่อสาย ground นะครับ ออกจาก busbar ground ถ้าเราจะต่อควบคุมแสงสว่างนะครับ สายลายออกจากเบรกเกอร์ย่อย ก็จะไปหาหลอดไฟ สาย neutral ออกจาก busbar neutral ก็จะไปหาหลอดไฟ ถ้าเราต่อควบคุมเต้ารับนะครับ สายลายออกจากเบรกเกอร์ย่อย ก็จะไปเข้าเต้ารับ สาย neutral ออกจาก busbar neutral ก็จะไปเข้าเต้ารับ และสาย ground ออกจาก busbar ground ก็จะไปเข้าเต้ารับนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอุปกรณ์สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้ใต้ลิงก์วิดีโอคลิปนี้ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ